ที่กราบเรียนท่านอาจารย์และท่านอาจารย์ได้ให้ความ เข้าใจเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับท่านอาจารย์เพราะว่าเพียงเราเอ่ยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสรู้ ธรรมะอะไรเงี้ยเราก็เหมือนก็ได้ยินคำแล้วก็ เหมือนก็ได้กล่าวถึงบุคคลผู้สูงสุดแล้วก็ตรัสรู้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตรัสรู้คืออะไรแล้วก็รู้อะไรอย่างไรที่ไม่ใช่เป็นการไตร่ตรองคาดคิดนึกเท่านั้นเนี่ยนะครับ แล้วกว่าที่พระองค์จะทรงตรัสรู้เนี่ยก็ทรงบำเพ็ญพระบารมีเนี่ยมาแสนนานซึ่งคนได้ยินอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่สองประเภทคือประเภทหนึ่งก็รู้สึกซาบซึ้งมากเลยว่าพระองค์บำเพ็ญพระบารมีมาเสียสงไขยแสนกัปแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อรู้อะไรอย่างไรบางคนก็เลยคิดว่าอะไรเสียสงไขยแสนกัปนี่พูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่จะเข้าใจจริงๆตรงนี้แล้วก็แม้แต่เข้าใจขั้นฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายแหละ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยกล่าวถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึงชาวพุทธนะครับแล้วก็กล่าวถึงการตรัสรู้ของพระองค์แล้วก็ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงตามที่ตรัสรู้เนี่ยก็กล่าวกันอย่างนั้นนะแต่ ความคิดเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันจริงๆ บางทีก็คิดว่า มูลนิธิคิดว่าเรื่องธรรมะเรื่องตรัสรู้เป็นอย่างนี้นะครับเรื่องอนัตตาเนี่ยก็เหมือนกับ พูดเอาง่ายเอาพูดเอาว่าเหมือนกับในขณะนี้เองอะไรง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเพียรไม่ต้องไปทำอะไรนะครับพอดีผมก็เห็นมีคลิปที่ที่มีผู้เห็นต่างที่ที่ที่แสดงความเห็นอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่า เอ๊ะธรรมะเนี่ยอะไรจะเป็นอยู่แค่ขณะนี้หรือ ไม่ต้องไปเพียรค้นหาอะไรอย่างไรสัจธรรมอะไรที่ไหนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องยาก
เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขารู้ใช่ไหมคะจึงไม่ต้องฟังคำของเจ้า
ใช่ครับ
ก็บอกว่ารู้อะไร บอกมา รู้อะไร
รู้แบบที่เขาคิด
รู้อะไรไม่ใช่ถามว่ารู้แบบไหน
ครับ
ต้องตอบให้ตรงนี่ค่ะเป็นสิ่งซึ่งนะคะแม้แต่ฟังคำถาม มีความเข้าใจถูกต้องที่เราใช้คำว่ามีปัญญาที่จะรู้ไหมว่าถามอะไร
ก็ไม่
ถามอย่างหนึ่งใช่ไหมคะแต่คำตอบไม่ใช่คำที่ถามเลย
ก็ไม่
ถ้าถามว่ารู้อะไร ไปตอบเรื่องอื่นได้ไหมถ้ารู้จริงๆก็ต้องตอบสิว่ารู้อะไร เราจะได้สนทนากันต่อไป
รู้ความจริง
ความจริงอยู่ไหนคืออะไร อะไรจริง
ความจริงก็ตามที่ได้ศึกษามา
นี่ค่ะไปละ
อย่างนี้ ก็ตอบเนี่ยครับท่านอาจารย์
ค่ะและ
ถ้าเป็นการตอบแบบนี้
ก็ต้องไปนั่งถามว่าแล้วศึกษามาว่ายังไงแต่ถ้าศึกษาแล้วเข้าใจก็ต้องตอบสิคะว่า
ครับ
รู้อะไร
ตอบไม่ได้เพราะไม่
ตอบไม่ได้ก็คือไม่รู้ก็ให้รู้ว่าไม่รู้นะไม่ใช่รู้
แต่อย่างนี้จะเป็นรายการ สนทนาแบบงูกินหางนะท่านอาจารย์
โลกิยะหมายความว่าอะไร
งูกินหาง งูกินหางก็วน
งูกินหางค่ะ
วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
ยังไงก็ตามแต่ค่ะคือ ผู้ที่จะสนทนากันนะคะเพื่ออะไร รู้จุดประสงค์ไหม ของการสนทนา สนทนาเพื่ออะไร
สนทนา ประโยชน์ก็คือเพื่อเข้าใจความจริง
ค่ะสนทนาเพื่อเข้าใจ เพราะฉะนั้น คำใดที่ไม่เข้าใจก็ซักถาม จนกว่าจะเข้าใจทีละคำเพื่อเข้าใจ
ถ้าเพื่อเข้าใจคือ ด้วยความเห็นประโยชน์ทั้ง ผู้ร่วมสนทนาทั้งหมด แต่ถ้าสนทนาเพื่อให้ เห็นตามที่ตัวเองคิด
เราไม่พูดถึงอย่างอื่นเลยค่ะต้องตรงประเด็น
ครับ ครับ
สนทนาเพื่อเข้าใจ เข้าใจอะไร เพราะฉะนั้นคนที่ร่วมสนทนาก็ต้องตอบได้สิคะเพื่อเข้าใจแล้วจะตอบไม่ได้ว่าเข้าใจอะไร ก็ต้องตอบได้เพื่อเข้าใจอะไร นี่คือการสนทนาที่ตรงไปตรงมาเพื่อประโยชน์คือเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง
ถ้าเป็นเช่นนี้ก็จะเป็นประโยชน์
แน่นอนค่ะ เพราะทุกคนมุ่งที่จะ เข้าใจสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน จึงมีการสนทนา หรือว่าคนที่คิดว่ายังไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ และคนที่ศึกษามาแล้วคนอื่นๆเข้าใจว่าอย่างไรก็มาสนทนากันเพื่อเข้าใจความจริงของสิ่งที่ได้ศึกษามาว่าอะไรถูกอะไรผิดนี่เป็นประโยชน์ค่ะคือสนทนาเพื่อความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง
แต่ปัญหาคือความยึดในความเห็น ของตน
ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรทั้งสิ้นค่ะต้องตรงอยู่ตรงที่ว่าสนทนาธรรม
ก็เป็นอย่างนี้ ครับ
ธรรมะคืออะไร เพราะว่าพูดว่าสนทนาธรรมเราไม่สนทนาเรื่องอื่น ต้องรู้ทุกคำ ให้เข้าใจถูกต้องเพราะ
เพราะนั้นไม่สนทนาแบบอื่น
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ครบถ้วนทุกอย่างโดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ศึกษาคำของพระองค์สามารถเข้าใจ สิ่งที่คนอื่นไม่ได้ฟังไม่ได้ศึกษา ไม่สามารถจะเข้าใจได้ จึงจะรู้ว่าจริงไหมทุกคำที่ได้ฟัง ที่เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคือมีความเข้าใจที่ถูกต้อง มิฉะนั้นการสนทนาไม่มีประโยชน์
ตรงนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับท่านอาจารย์พอดีใน ห้องส่งคำถามอะไรต่ออะไรก็มีท่านที่ ท่านก็เห็นแตกต่างนะครับจากที่ทางมศพได้เผยแพร่เนี่ยท่านก็ ปรารภว่า มีความประสงค์จะมาเข้ามาร่วมสนทนากับท่านอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
แต่ก็เรียนท่านว่า เอ่อก็ ต้องเป็นแล้ววันนี้ดีมากที่ท่านอาจารย์กล่าวอย่างนี้คือสนทนาเพื่อความเข้าใจนะ ตามความเป็นจริงแล้วผู้
เชิญค่ะ
ผู้ที่จะสนทนาก็เป็นผู้ที่ต้องจริงใจตั้งแต่ต้นก็คือ เอ่อ เปิดเผยมี การให้รู้จักกันว่าชื่อ ชื่อจริงนามสกุลที่อยู่อะไรเนี่ยคืออะไรเพื่อเพื่อที่จะแสดงความตั้งใจความจริงใจในการที่จะสนทนาเพื่อความเข้าใจครับ ก็เลย เป็นโอกาสที่จะได้ เข้าใจกันตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านประสงค์เนี่ยครับไม่ใช่ว่าหมายความว่าต้องเห็นคล้อยตามกันนะครับท่านจะมีความเห็นความคิดที่แตกต่างแต่ถ้าประสงค์จะสนทนาด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยครับท่านอาจารย์ เชิญเสมอ ครับ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็กระผมยังไม่เข้าใจใน คำที่ได้ฟังก็คือว่า ความจริงถึงที่สุดนะครับท่านอาจารย์ครับก็อยากจะขอความละเอียดจากท่านอาจารย์ว่าความจริงถึงที่สุดนั้นคืออย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวนี้มีสิ่งที่มีจริง เพราะกำลังปรากฏว่ามี ใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นนึกฝัน แต่สิ่งนั้นกำลังปรากฏให้รู้ว่ามี สิ่งที่ว่ามีเนี่ยเกิดขึ้นมีหรือเปล่า หรือไม่ต้องเกิดก็มี
ต้องเกิดขึ้นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ สิ่งที่กำลังปรากฏเกิดแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ สิ่งนั้นดับแล้ว ทันทีที่เกิดก็หาอีกไม่ได้เลยในสังสารวัฏ จึงมีคำว่าสุญญตาและอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ไม่มีใครไปทำให้เกิดเพราะอะไรคะ เกิดแล้ว ด้วยเหตุนี้ปัญญารู้อะไร รู้สิ่งที่ปรากฏเพราะเกิดแล้วไม่ใช่ไปทำให้เกิด เพราะทำไม่ได้ ไม่มีใครสามารถจะทำอะไรได้เลย เพราะทุกอย่างมีปัจจัยที่เหมาะสมจึงเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น จะเปลี่ยนเห็นให้เป็นอย่างอื่นได้ไหม ในเมื่อมีปัจจัยที่เกิดขึ้นเห็นแล้วด้วย แล้วก็ดับแล้วด้วย จะไปเปลี่ยนได้ไหม เพราะฉะนั้นต้องเริ่มพิจารณาว่าคำไหนถูก คำไหนผิด คำไหนจริง แล้วค่อยๆรู้ว่ารู้หรือยัง รู้แค่ไหน อย่างพูดว่าเห็นอย่างเงี้ย เคยเป็นเราเห็น แต่ความจริงเห็นไม่เป็นของใครเลยทั้งสิ้นค่ะ ถ้าไม่มีตาไม่มีเหตุปัจจัยที่จะให้เห็นเกิดเห็นเกิดไม่ได้แน่นอน ไม่มีตาเนี่ยไปให้ต้นไม้เห็นสิ ต้นไม้ไม่มีตา ก็เห็นไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีคำที่จะไปเรียกอะไรเลยนะคะ ก็เห็น ถูกไหมไม่ต้องเรียกว่าเห็นหรือไม่ใช่คำว่าเห็นใช้คำว่าจักขุวิญญาณะ ก็ได้ ใช้คำว่า seeing ภาษาอื่นก็ได้แต่หมายความถึงภาวะที่กำลังเห็น มีจริงๆ เพราะฉะนั้นจะใช้คำอะไรก็ได้ ให้เข้าใจว่าหมายความถึงอะไรเข้าใจในภาษาของตนของตน ไม่ใช่ไปยึดติดพูดคำที่ไม่เข้าใจตั้ง ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร อย่างนั้นจะมีประโยชน์ไหมพูดคำที่ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นต้องไตร่ตรองต้องคิดโดยละเอียดถึงประโยชน์ว่าประโยชน์ที่แท้นี่คืออะไรเกิดมาในโลกนี้เนี่ยประโยชน์จริงๆเนี่ยคืออะไร สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจทำโน่นทำนี่แสวงหานั่นหานี่ แล้วรู้ไหมว่าไม่มี ยังไม่ต้องตายก็ไม่มีเหลือแล้วเพียงแค่กระทบแข็ง แล้วก็เห็นแข็งก็ไม่มีแล้ว คำว่าไม่มีต้องหมายความถึงไม่มีจริงๆไม่เหลือเลย ในสังสารวัฏหาอีกไม่ได้เลย จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเพียงเข้าใจความจริงก่อน และรู้ว่าหนทางที่จะประจักษ์แจ้งความจริงมีแน่นอน เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วอริยสัจธรรมสี่ รวมหนทางที่จะสามารถดับอนุสัยกิเลสด้วย
ก็
ทุกคำต้องชัดเจนค่ะ
ครับ กราบท่านอาจารย์ครับเพราะฉะนั้น ความจริงถึงที่สุดก็คือ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งจริงๆครับท่านอาจารย์ครับที่เกิดแล้วดับไม่กลับมาอีกเลยครับทีนี้กราบท่านอาจารย์ครับในความละเอียดก็คือว่าธรรมะเกิดดับอย่างรวดเร็วครับการที่จะค่อยๆเข้าใจในความเป็นธรรมะที่เกิดดับอย่างรวดเร็วนั้นคืออย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ถ้าไม่รู้จักแต่ละหนึ่ง จะรู้ไหม ว่าขณะนั้นนะมีธรรมะอะไรบ้างอย่างเดี๋ยวนี้เป็นต้น ถ้าไม่รู้ว่าเห็นมีจริงเป็นหนึ่ง ได้ยินมีจริงเป็นหนึ่ง คิดมีจริงเป็นหนึ่ง เหมือนพร้อมกัน แต่ความจริงไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเกิดดับเร็วแค่ไหน ถ้าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดกระทบตาเลยนะคะในห้องนี้จะมีใบไม้ไหมมีโต๊ะไหมมีพัดลมไหมมีถ้วยแก้วไหมมีแจกันไหม นี่แค่ลืมตามีหมดทุกอย่างซึ่งทุกอย่างต้องกระทบตา ถ้าไม่กระทบตาจะปรากฏไม่ได้เลย เมื่อกระทบตาแล้วต้องมีธาตุรู้สภาพรู้ที่เราใช้คำว่าเห็นเนี่ยเกิดขึ้นทำหน้าที่เห็นเท่านั้น ไม่ได้ทำหน้าที่อื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยจิตเห็นเกิดขึ้นประมาณได้ไหมว่าเท่าไหร่ ก่อนที่จะรู้ว่าเป็นดอกไม้หรือเป็นโต๊ะหรือเป็นคนตามรูปร่างสันฐานที่ปรากฏเนื่องจากการเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วสุดที่จะประมาณได้ เริ่มเข้าใจไหมคะว่าเร็วแค่ไหน กำลังพูดเนี่ย มีเสียงด้วยมีเห็นด้วยเร็วแค่ไหน แต่ละหนึ่งต้องเกิดดับสืบต่อ สุดที่จะประมาณได้ จึงเหมือนนักเล่นกลไงคะลวงให้เห็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งหามีไม่ มีแต่สิ่งที่มีจริงๆซึ่งเกิดดับสืบต่อ
ครับท่านอาจารย์ครับในความละเอียดนี่ก็ ลึกซึ้งอย่างยิ่งครับว่า เกิดแล้วดับไม่กลับมาอีกเลยไม่มีอะไรเหลือนะครับท่านอาจารย์ครับเป็นคำที่มีความลึกซึ้งอย่างยิ่งครับแต่ว่าขณะนี้ก็เหมือนกับ ยังมีทุกอย่างยังเหลือทุกอย่างนะครับท่านอาจารย์ครับความจริงที่แท้จริงนั้นคืออย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
คืออย่างเมื่อกี้ที่พูดนะคะ เกิดดับสืบต่อเร็วมากและใครรู้ ไม่ใช่เพียงคิดนะประจักษ์แจ้งการเกิดและการดับของแต่ละหนึ่งด้วย จึงได้กล่าวถึงแต่ละหนึ่งอย่างละเอียดอย่างยิ่ง ในความหลากหลาย
กราบท่านอาจารย์ครับการตั้งต้นการเริ่มต้นก็คือการค่อยๆฟังค่อยๆศึกษาให้เข้าใจไปในความเป็นจริงของธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
กว่าจะรู้แจ้งประจักษ์แจ้ง แต่พระองค์ทรงแสดงหนทางไว้นะคะไม่ใช่พูดลอยๆว่าเป็นอย่างนี้แต่หนทางที่จะถึงการประจักษ์แจ้งคืออย่างไร ตามลำดับด้วย อริยสัจธรรมความจริงซึ่งไม่มีใครสามารถเปลี่ยนได้รวมทั้ง อริยสัจที่สี่หนทางที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ลึกซึ้งไหม ไปสำนักปฏิบัติ มีอีกไหมที่ใครที่ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าให้ไปสำนักปฏิบัติ ไม่มีเลยค่ะแต่พระองค์ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่กำลังมีในขณะนั้นให้ไตร่ตรอง ให้รู้ว่าจริงอย่างนั้นไหมเช่นขณะนี้เห็นเห็นต้องเกิดใช่ไหม แต่ที่เขาไม่ประจักษ์แจ้งแต่ที่พระองค์ได้ประจักษ์แจ้งแล้วก็คือว่าเห็นนี่แหละที่เกิดเนี่ยดับ มิฉะนั้นจะไม่มีได้ยินจะไม่มีคิดนึกจะไม่มีแข็งหรืออะไรปรากฏเลย ต้องมีแต่สิ่งที่ปรากฏทางตาเล็กน้อยแค่ไหน จักขุปสาทะเนี่ยไม่ใช่ตาทั้งหมดเลยนะคะ ที่ใช้คำว่าสสัมภาระเนี่ยมารวมทั้งตาดำตาขาวประกอบกันกับจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นตัวจักขุปสาทะจริงๆเนี่ยไม่มีใครสามารถจะมองเห็นได้ เพราะพระองค์ตรัสไว้ว่าสิ่งเดียวที่เป็นธรรมะที่จะปรากฏให้เห็นได้คือสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเดี๋ยวนี้เท่านั้น มีจริงจะบอกว่าไม่มีไม่ได้แต่อยู่ไหนอยู่ที่มหาภูตรูป ใช้คำนี้เพราะคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักชื่อนี้มานาน พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พูดถึงมหาภูตรูปเด็กๆก็เคยได้ยินนะคะแต่ยังไม่รู้จริงๆว่าคืออะไร มหาใหญ่ ภูตะปรากฏได้ใช่ไหมคะ ได้แก่ธาตุดิน ไม่ใช่ดินที่ปลูกต้นไม้แต่เป็นสภาพที่แข็งหรืออ่อน จนกระทั่งถึงนิ่ม จนกระทั่งถึงแข็งที่สุดก็คือธาตุนี่แหละ เย็นหรือร้อนระดับไหนก็ตามแต่ ตึงหรือไหว สามธาตุนะคะธาตุดินปฐวีธาตุ อ่อนแข็ง เตโชธาตุเย็นหรือร้อน แล้วก็ธาตุที่ สามารถที่จะกระทบสัมผัสกาย การเคลื่อนไหวต่างๆมีปรากฏให้รู้ได้ วายโยธาตุธาตุลม อีกธาตุหนึ่งมีแน่นอนแต่ใครก็กระทบทางกายไม่ได้ปรากฏไม่ได้เลยเพราะเป็นธาตุที่ซึมซาบเกาะกลุ่มธาตุทั้งสามไว้ด้วยกัน ทั้งสี่ธาตุเนี่ยไม่แยกจากกันเลย ใครรู้โดยปัจจัยอะไร เกิดเพราะเหตุใด แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งนี่คือเริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงความจริงว่าไม่มีอะไรที่เป็นเราเริ่มเข้าใจว่าทำไมพระองค์ตรัสว่าไม่มีเราแต่มีธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเพราะประจักษ์แจ้งจริงๆว่าเราอยู่ไหนล่ะ ตาเป็นเราเหรอ จมูกเป็นเราเหรอ ลิ้นเป็นเราเหรอเป็นแต่ละหนึ่งต่างหากแยกออกจากกันได้เสมอและที่คนไม่รู้ก็คือว่านะคะมีอากาศธาตุ ละเอียดยิบอากาศก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะสภาพที่ว่างเปล่า ขั้นทุกกลาปะกลาปะเป็นคำภาษาบาลีหมายความถึงกลุ่มของรูปซึ่งเกิดรวมกัน เล็กที่สุดแค่ไหนแยกออกได้หมดเพราะมีอากาศธาตุแทรกขั้นและใครรู้และพระองค์ตรัสว่าทุกอย่างที่เกิดดับ ไม่กลับไปอีกเลย สิ่งที่ปรากฏวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานนี้ คิดเดี๋ยวนี้ไม่ใช่คิดเมื่อวานนี้ โกรธวันนี้ก็ไม่ใช่โกรธวันก่อนนั้นแต่ละหนึ่งค่ะเพียงแค่เกิดมาแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย อนัตตาหรือเปล่า ใครบังคับบัญชาได้ใครเปลี่ยนแปลงได้สุญญตาหรือเปล่าดับแล้วจะไม่พบที่ไหนเลยทั้งสิ้นในสังสารวัฏจึงใช้คำว่าดับ ไม่กลับมาอีกเลย จริงไหมเท่านั้นแหละ ให้มั่นคงว่าไม่มีเราและความเป็นเราเนี่ยนะคะก็จะค่อยๆน้อยลง ความเห็นแก่ตัวเพราะเป็นเราก็ค่อยๆลดลงคุณความดีทั้งหลายก็เพิ่มขึ้นไม่มีการที่จะต้องทำให้เพื่อตัวเรา
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ